ครับก็สวัสดีครับก็ วันนี้ก็ผ่าไม้กฐินนะครับ ก็อยากจะ พามาให้ดูกันนะครับ ว่าทำไมไม้กฐินหรือว่าไม้ Acasia ถึงมีราคาแพงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ในชุดนี้ก็มาจากไม้ขนาด อ่าสี่นิ้วนะครับ หนานะครับ ก็เป็นไม้ อ่า ห้า เอ นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าผมล้างหน้าทิ้งไปนิดนึง ก็เจอตำหนิแล้วนะครับ แล้วก็ด้วยความที่อยาก อ่า อยากให้ตำหนิมันเลยไปนะครับ ก็ต้องทำการ ผ่าอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวอ่าตัดที่ พันไว้นะครับ มาให้ดูกัน อ่ะ ตัดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าทำไม เขามีราคาแพงนะครับ นะ ผ่าครับยิ่งยิ่งผ่ายิ่งเจอนะครับ ก็ยังไม่เปิดลายนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเห็นว่าอ่าเดี๋ยวลายเขาจัดจ้านนะครับ เป็นหน้าเอนะครับ ก็เปิดไปครับ ก็เจอนะครับ ยัง ยังมีตำหนิอยู่นะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆเปิดให้เรื่อยๆให้ดูเรื่อยๆนะครับ อ่า ก็ มีอยู่ครับ ก็เรื่อยๆนะครับ มีอยู่ตลอดนะครับ ก็เรื่อยๆนะครับ มี เรื่อยๆ พอครึ่งหนึ่งแล้วครับก็ยังหนีไม่เจอ พอ มาเจอแผ่นนี้ก็ มีการ อ่าเห็นว่ามีเห็นลายชัดหน่อยก็มีการปรับไม้นิดนึงนะครับ ก็ปรับดู ก็ ยังเจอตำหนิอยู่นะครับพอปรับไม้ดูก็ผ่าเรื่อยๆต่ออีกนะครับ ก็ เจออีกนะครับ ก็เจอนะครับก็มาตรงนี้ก็ดีใจหน่อยว่าจะไม่เจอแล้ว ผ่าไปครับโอ้โหเจออีกแล้ว เจอเรื่อยๆนะครับ พอ ไม่ยอมหมดนะครับเรื่อยๆนะครับผ่าจนหมดแผ่นนะครับสรุปว่า อ่าเขา มีเต็มทั้งแผ่นนะครับในชุดนี้ ก็ ให้ดูกันนะครับอ่านี่ครับผ่า ก็เจอทั้งเซตนะครับ อาร์ เอ ก็คือไม่ได้ เลยในอ่า ขนาดไม้ หนาสี่นิ้วนะครับก็ เนี่ยครับถ้าเราเจอแบบนี้ครับไม้ที่เราเก็บมาก็อาจจะเสียเวลาได้ ก็เป็น อีกเหตุผลหนึ่งเหตุผลหนึ่งนะครับที่ไม้ Acasia มีราคาไอราคาแพงนะครับว่ามันจะเจอตำหนิแบบนี้นะครับแล้วก็หายากต้นที่ไม่ค่อยเจอตำหนินะครับก็ให้ดูกัน โดยประมาณนะครับขอบคุณครับ